สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันที่4นะฮะของการทัวร์เกาหลีของเรานะฮะวันนี้เราจะเริ่มจากมาที่คลองเซจูนะครับก็เป็นไฮไลท์เป็นสถานที่สำคัญที่หนึ่งที่เราไม่ควรพลาดนะฮะถ้ามาเกาหลี <laughs> ใช่ไหมครับ นี่คืออาจูยังอยู่นะครับอาจูวันสุดท้ายแล้วเราจะต้องจากอาจูไปแล้วนะครับคงคิดถึงอาจูแย่แล้ว
ใช่ครับ
<laughs> ก็เดี๋ยวไปดูข้างในครับว่ามีอะไรบ้างคลองเซจูนะครับ
ของคลองชองแก
คลองช่องแก้ว คลองช่องแก้ว
ไม่ใช่เจจู
ตายโอเคครับ นี่คือคลองชองแกคลองชองแกคืออะไรอ่ะมันเป็นคลองเหรอมันคืออะไรโอ้โห มันคือน้ำตกครับคุณผู้ชม เป็นน้ำตกที่ยัง เป็นน้ำอยู่ดีมันไม่เป็นน้ำแข็งไปแล้ว ก็มาถ่ายรูปกันตรงนี้เพื่ออะไรมันคืออะไรเป็นคลองยาว นี่ ก็มีบางส่วนที่ยังเป็นน้ำแข็งอยู่นะครับ ก็มีบางส่วน คลองเขาบอกว่าเมื่อ สมัยก่อนเนี่ยคลองนี่สกปรกมากนะครับสกปรกเป็นน้ำเน่าน้ำเหม็นน้ำเสียเหมือนคลองบ้านเราครับคลองแสนแสบแต่เดี๋ยวนี้เขาได้รับการพัฒนาแล้วก็มีการ ทำให้น้ำเนี่ย มันสะอาดและใสแบบนี้นะครับโดยประธานาธิบดีคนปัจจุบันนะครับเป็นคนปรับปรุงสมัยเขาเป็นผู้ว่า เขาว่ากันอย่างนั้นนะครับ นี่ก็จะยาวสามารถเดินเล่นได้เนี่ยเขาสามารถ ออกคนที่สามารถออกมาเดินออกกำลังกายเดินเล่นที่คลองนี้ได้อย่างสบายเลยนะครับคลองชองแก่นะครับอยู่ในกรุงโซล ของประเทศเกาหลีใต้นะครับนี่ก็มาถ่ายรูปมาอะไรสนุกสนานกันใหญ่เลยคุณผู้ชม อย่าตกลงไปในคลองนะครับน้ำมันหนาวมากอุณหภูมิเช้านี้ลืมรายงานอุณหภูมินะครับอุณหภูมิเช้านี้ก็ที่-10 องศานะครับ นี่ที่ของเพื่ออะไรเนี่ยเพื่ออะไร น้ำดูน้ำนะครับคุณผู้ชมครับน้ำใสอย่างนี้เลยนะครับยังจะเป็นน้ำที่ไหลมาจากน้ำตกนะจากธรรมชาติเลยครับไม่มีเศษขยะไม่มี มลภาวะใดๆทั้งนั้นเลยครับคุณผู้ชมเป็นอะไรที่ Amazing มากๆนะครับถ้าเป็นบ้านเราก็คงจะ มีเศษก๋วยเตี๋ยวเศษขยะลอยมามีหมาเน่าดูที่ครับคุณผู้ชมครับริมตลิ่งจะเห็นน้ำแข็งนะฮะเป็นกลายเป็นน้ำแข็งน้ำที่กลายเป็นน้ำแข็งอยู่นะฮะจะละลายแหละไม่ละลายแหละหรือว่ากำลังจะเกาะตัวหนาขึ้นนะครับนี่ครับตรงขอบนะครับเป็นน้ำแข็งหนาวขนาดไหนก็ดูเอาเองละกันอย่าเดี๋ยวหาว่าโม้ ไอ้เจ้ย นี่น้ำตกก็ไหลลงมา ครับคุณผู้ชมครับถ้ามาเกาหลีก็จะพบเห็น วิธีการเล่นแบบนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะครับผมก็อ่านภาษาเกาหลีไม่ออกก็จะโยนลงให้ลงตะกร้าให้ได้เยอะสุดนะครับก็เหมือนกับการปาลูกดอกครับ นี่ไม่โดน ไม่โดน ไม่ลง
กล้องวิดีโอแล้วหนึ่งอ่ะ
1 2 3
มันคืออะไรอ่ะพี่วัน
เริ่มมั่วแล้วค่ะ
ตรงใกล้ๆคลองนะครับ ก็จะมีนิทรรศการเป็นการแสดงภาพนะครับ ภาพประวัติศาสตร์ของเกาหลีนะฮะในสมัยก่อนนะครับ ซึ่งภาพนี้อาจูบอกว่าเป็นภาพหลังเสร็จสิ้นสงครามนะครับ สภาพความอยู่ของคนเกาหลีนะฮะในการบูรณะประเทศการก่อร่างสร้างเมืองขั้นตอนต่างๆนะครับ ก็จะบันทึกรายละเอียดไว้นะครับนะฮะเป็นภาพที่น่าสนใจและมีคุณค่าอย่างมากนะครับคุณผู้ชมนะฮะ แล้วก็บางภาพก็ยังดูแล้วก็ยังทำให้สลดหดหูใจด้วยนะครับอย่างเช่นภาพนี้นะครับ เป็นภาพศพนะฮะที่นอนตายโดยการถูกจากภัยสงครามนะครับไฟไหม้นะฮะน่าสะท้อนใจมากนะครับ นี่ครับ นี่ภาพความเป็นอยู่หลังสงครามเกิดอะไรขึ้นเกิดโรคภัยพิบัติการป่วยการในสภาพบ้านเรือนนะฮะอยู่กันอย่างนี้นะครับคนเกาหลีสมัยก่อนนะฮะต่างจากสมัยนี้อย่างสิ้นเชิงทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ว้าย หนาวมากๆนะครับฝั่งนี้ก็มีภาพอีกนะครับ ภาพเยอะมากคุณผู้ชมเนี่ย ภาพเยอะจริงๆเลย อ๋อ น่าสนใจครับน่าสนใจมากซึ่งเราจะต้องใช้เวลาในการอ่านรายละเอียดตรงนี้นะครับมันคงใช้เวลาเราคงไม่มีเวลาอยู่อ่านศึกษาขนาดนั้นนะครับ นี่ โอ้โหนี่ครับซักผ้าสมัยก่อน นี่รถถัง นะฮะรถถังคว่ำอยู่แล้วก็นี่มาซักผ้ากันตรงนี้นะฮะ คุณผู้ชม นี่ คนที่ป่วยหรือการ คนที่ ได้รับบาดเจ็บนะฮะผ่าตัดก็มา อย่างนี้นะครับคุณผู้ชม นี่ก็คือการดูแลคนป่วยนะครับคนแก่ นะครับโอเคเสร็จสิ้นเรียบร้อยสำหรับการมา เยี่ยมสถานที่แห่งนี้นะครับเราจะไปต่อกันครับก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นสำหรับ <coughs> การมาดูคลองชลประทานนะครับก็ไม่มีอะไรมากเราใช้ตรงเวลาตรงนี้แค่ประมาณ 15 นาที 20 นาทีเท่านั้นเนี่ยนะครับถ่ายรูปแล้วก็ดู ความสะอาดของน้ำนะฮะ แล้วก็ถ่ายรูปนิดหน่อยไม่มีอะไรมากครับไปต่อกันเลยที่ไหนไม่รู้ยังไงตามไป